ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูวิดีโอของผมนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาสอนนะฮะ สอนเรื่องนะฮะวงจรไฟชาร์จเบื้องต้นนะครับ แต่เป็นแบบ2เฟสนะครับ แบบ2เฟสเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ แบบ2เฟสณที่นี้นะครับ ก็คือ ชุดขดลวดนะครับของรถจักรยานยนต์เนี่ย มันจะมี สายไฟที่ออกจากชุดขดลวดนะครับ ปลายสายนั้นจะมีเพียง 2 เส้นนะครับ มีเพียง 2 เส้นตรงนี้นะครับ เราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ ว่ารถรุ่นไหนนะครับ ใช้วงจรไฟชาร์จแบบ 2 เฟสนะครับ ก็สังเกตง่ายๆนะครับ มันจะเป็น สีเดียวกันทั้ง2เส้น เท่านั้นเองนะครับ ก็ ยกตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นรถ Yamaha นะฮะ Yamaha Finn นะครับ Yamaha Finn กับ Spark 115i Spark 115i นั่นเองนะครับ ที่จะใช้ ระบบไฟชาร์จแบบ2เฟสนะครับ ที่ปั่นออกจากขดลวดนะครับ ก็มีอีกรุ่นหนึ่งมั้งจะเป็น ฟีลาโน่หรือแกนฟีลาโน่นี่แหละสองไม่รุ่นใดก็รุ่นหนึ่งนะฮะผม ไม่ค่อยชัวร์นะครับจำไม่ค่อยได้ มันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่จะใช้ระบบไฟชาร์จแบบนี้นะครับ ในกรณีที่เราจะเช็ค ไฟออกจากขดลวดชุดนี้นะครับ ถ้าเราถอดออกจากวงจรของรถนะครับ ปลั๊กที่จะเสียบสายไฟขดลวด นะฮะเข้ากับ เชื่อมต่อเข้ากับตัวรถเนี่ยถ้าเราถอดปลั๊กออกมานะครับ ให้เหลือแค่ สายไฟ2เส้นนี้นะครับ ที่ออกมาจากขดลวดโดยตรงนะครับ เมื่อเรานำสายไฟ นะครับ เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ ไปต่อนะฮะต่อลงตัวถังหรือไปเขี่ยลงตัวถังนะครับ อย่างเช่นการนำสายไฟประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไป ปอกหัวปอกท้ายนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปในปลั๊กนะฮะ แล้วก็เอาไปเขี่ยลงกับตัวถังเนี่ย ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ มันจะไม่มีกระแสไฟออกนะครับ ไม่มีประกายไฟออกมานะครับ ถ้า อันไหน เราไปเขี่ยลงตัวถังแล้วนะครับ มีประกายไฟออกนะครับ นั่นแปลว่าขดลวดไหม้นะครับไหม้แล้วก็ช็อตลงกราวไปแล้วนะครับ ขดลวดที่ใช้ได้นะครับ จะเขี่ยแล้วเขี่ยลงตัวถังนะครับนำปลายสายเนี่ยไปเขี่ยลงตัวถัง จะไม่มีกระแสไฟออกนะครับ แต่ถ้า เราเอาปลายสายด้านนี้นะฮะปลายสายด้านนี้ ไปขันน็อตกับตัวเครื่องเอาไว้นะครับ ไปขันติดตัวเครื่องเอาไว้หรือลงกราวไว้นะครับ ปลายสายทางด้านนี้นะครับ มันก็จะมีไฟออกนะครับมันก็จะมีไฟออกนะฮะ หรือ จะเอาปลายสาย ทางด้านนี้นะครับเนี่ยทางด้านนี้ไปขันลงตัวเครื่องเอาไว้นะครับขันลงตัวเครื่องเอาไว้ แล้วมาเขี่ยดูฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีไฟออกนะครับก็จะมีไฟออกนะฮะ ถ้า เรานะครับถ้าเรานำปลายสายไฟทั้งสองเส้นนี้ นะครับมาเขี่ยหากันเองนะครับมาเขี่ยหากันเองเขี่ยปั๊บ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 แบบนี้ มันก็จะมี กระแสไฟออกนะครับ ถ้ามีกระแสไฟออกนะครับ แปลว่า ขดลวดปั่นไฟชุดนี้นะครับใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ แต่ก็มี อีกหนึ่งกรณีอีกแหละ ถ้าเกิดว่า เขี่ยหากันแล้วมันออกนะครับแต่ เราใส่เข้าไปในวงจรแล้วเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่า มันไม่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่หมดนะครับแล้วมันก็จะดับนะครับเนื่องจากว่า กระแสไฟที่ปั่นออกไปเลี้ยงแผ่นชาร์จเนี่ย มัน ไม่พอนะครับนั่นก็สาเหตุเกิดจากขดลวดไหม้นะครับ ไหม้ณที่นี้ก็คือ เส้นลวดทองแดงที่อยู่ด้านในนะฮะมันไหม้เป็นสีดำๆเพียงแค่นิดเดียวนะครับเพียงแค่นิดเดียว อาจจะเป็นขดเดียวนะครับ ก็ทำให้การ สร้างกระแสไฟเนี่ยมัน ไม่เต็มที่แล้วนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแค่ สารที่เขาเคลือบมาเนี่ยเคลือบทองแดงมาเนี่ย มีรอยไหม้สีดำนิดเดียวเองทำไมมันถึง ปั่นไฟออกมาได้ไม่เพียงพอนะครับ โอเคฮะมาต่อกันเลยนะครับ คราวนี้ เดี๋ยวมาดูการทำงานของมันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เริ่มต้นก่อนเลยนะครับก็ เราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับพอสตาร์ทแล้วนะฮะ กระแสไฟปลายสายไฟทั้งสองเส้นเนี่ยก็จะถูกเชื่อมต่อกับแผ่นชาร์จอยู่แล้วใช่ไหม กระแสไฟผมจะเอาจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับขอแสดงจากฝั่งนี้ก่อน สายไฟ เส้นนี้ก็จะวิ่งไปที่ แผ่นชาร์จไฟนะครับ แผ่นชาร์จไฟ จะวิ่งเข้าไปรอนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าฝั่งนี้ ฝั่งเส้นนี้นะครับ ไม่ติดนะ ถ้าฝั่งนี้นะครับไปลง ground นะฮะลง ground นะครับ ฝั่งนี้ ด้านนี้นะครับ ก็จะถูกบิดให้เป็นไฟบวกนะครับ จะถูกบิดให้เป็นไฟบวกนะครับ บิดโดยไดโอด bridge ที่อยู่ใน แผ่นชาร์จไฟนะครับที่อยู่ในแผ่นชาร์จไฟตัวนี้นะครับ ในแผงชาร์จไฟตัวนี้ก็จะมีวงจร อะไรอะ bridge rectifier นะอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่านไม่ค่อยออกอ่านไม่ถูกนะฮะ แต่เข้าใจว่ามันมีวงจร bridge อยู่ด้านในนะครับ ไอสายไฟที่ออกมานะครับออกมาจากขดลวดทั้งสองเส้นนี้นะครับทั้งเส้นนี้แล้วก็เส้นนี้นะครับ สามารถเป็นได้ทั้ง ไฟบวกนะครับและไฟลบนะครับทั้งสองเส้นนะครับ อย่างสมมุติว่า ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เนี่ย ถูกบิดให้เป็นไฟขั้วลบนะครับ ทางด้านนี้ก็จะถูกบิดให้เป็นไฟขั้วบวกนะครับ นะครับจะถูกบิดให้เป็นไฟขั้วบวกนะครับ ต่อไปเนี่ย หลังจากที่ฝั่งทางนี้นะฮะลง ground ไปเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะถูกบิดให้เป็นไฟขั้วบวกนะครับ หลังจากถูกบิดให้เป็นไฟขั้วบวกแล้วนะครับก็จะจ่าย เข้าไปหาทางฟิวส์แล้วก็ เข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับ เท่านี้นะครับ ถ้าฝั่งนี้ถูกบิดให้เป็นไฟขั้วลบแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามกันจะถูกบิดให้เป็นไฟขั้วบวกนะครับ โดยจะมี อะไรเขาเรียกอะไรไดโอด rectifier อยู่ด้านในนะครับ จะเป็น เขาเรียกว่าวงจรบิดนะครับแล้วก็มี IC regular นะครับสำหรับควบคุมแรงดันนะฮะแรงดันไฟไม่ให้กระแสเกินหรือโวลต์เกินนะครับเพื่อ ป้องกันอุปกรณ์เสียหายนะครับแผ่นชาร์จนี่ก็จะมีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับ ราคาก็น่าจะ สูงเอาการเลยล่ะ <laughs> นะครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวลองมาดูฝั่งนี้ถูกบิดให้เป็นไฟ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะฮะจะต่อไปจะถูกบิดให้เป็นไฟขั้วบวกนะครับแล้วฝั่งนี้นะครับ จะถูกบิดให้เป็นไฟขั้วลบนะครับ ฝั่งนี้เป็นลบนะฮะฝั่งนี้จะถูกบิดให้เป็นบวกนะครับ โอเคนะฮะ ไม่ติดอีกเมาส์ ต่อไปครับ ดูต่อเลย ออกนะครับต่อไป ฝั่งนี้จะถูกบิดให้เป็นไฟขั้วลบบ้างนะครับไป ฝั่งนี้ลง ground แล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะถูก บิดให้เป็นไฟขั้วบวกนะครับเพียงแค่สลับกันนะฮะ เพราะฉะนั้น สายไฟทั้งสองเส้นนี้นะครับ สายไฟทั้งสองเส้นนี้ นะ สามารถเป็นได้ทั้งขั้วบวกและขั้วลบนะครับหลังจากที่ผ่าน แผ่นชาร์จไฟเข้าไปแล้วนะครับ ก็ ทำหน้าที่เหมือนกันนะครับ ทำหน้าที่เหมือนกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับ แต่ส่วนสำคัญก็จะมีแผ่นชาร์จเนี่ยในการทำหน้าที่บิด กระแสนะครับหรือจัดเรียงกระแสให้เป็น กระแสไฟ DC นะฮะแล้วก็ส่งออกไปด้านนอกนะครับ จบแล้วนะฮะสำหรับ สไลด์นี้ นี่อันนี้เกริ่นไว้ก่อนนะครับสำหรับ คลิปต่อไปนะครับผมจะนำเสนอวงจร นะไฟชาร์จ แบบ3เฟสนะครับ สำหรับแบบ2เฟสก็ง่ายๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะฮะ โอเค นะครับตอนนี้ก็จะ3 ทุ่มแล้วนะฮะสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับอาจจะงงๆหน่อยแต่ก็รีดูใหม่ก็ได้นะครับไม่ได้ยากอะไรนะฮะ ลองทำความเข้าใจนิดนึงนะครับเผื่อน้องๆคนไหน เจออะไรที่แปลกๆเฮ้ยทำไมมันไม่ออกนะก็ดูได้นะครับ ตอนนี้ก็พร้อมนอนมากเลยง่วงทำงานมาก็เหนื่อยแล้วก็เลย จะไปพักผ่อนสักหน่อยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ